ไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 ครับแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับแฟนๆครับ เป็นการพบกันระหว่างบุญหลงคลองสวนพลูรีสอร์ทครับนักชกจากกำแพงเพชรครับกางเกงสีดำครับเจอกับรูเบนเซโออาเน่ครับนักชกจากสเปนครับ กติกามวยไทยพิกัดรุ่น 122 ปอนด์ครับ กลับมาแล้วครับ สายปรมาณูฮะบุญหลงคลองสวนพลูรีสอร์ทครับ ประเภทแข้งซ้ายหนักๆวันนี้จะทำงานหรือไม่ครับจับตาดูให้ดีครับ แกออกแข้งซ้ายแต่ละทีนี่เธอครับย่างซ้ายแล้วครับติดบังครับยังครับบุญหลงยังไม่เข้าซ้ายอีกทีครับดูครับ นี่ขนาดเตะติดบังยังผวาไปครับซ้ายอีกทีครับโอ้โหแข้งซ้ายมาเรื่อยๆครับ ถือว่าเป็นศิษย์เอกอีกคนหนึ่งครับของโปรโมเตอร์เสบณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับวันนี้ก็ไปบัญชาเกมที่มุมด้วยครับให้กำลังใจครับ สำหรับลูกน้องที่ ส่งมาแข่งขันครับ ในศึก RWS วันนี้ครับโอ้วันนี้แข้งซ้ายนี่เตะเน้นๆเตะสะเทือนไปหลายแข้งเลยครับ ทางด้านของรูเบนนี่ก็พยายามที่จะ เร่งเกมครับ แต่ขณะที่มุนหลงวันนี้แกถอยแล้วก็ออกแข้งซ้ายเนียนๆไปเรื่อยๆครับดูซ้ายสิครับโอ้โหเตะทีนี่เรียกว่าตับไตไส้พุงนี่ เคลื่อนหรือเปล่าครับนี่ฮะดูหน้าท้องนี่แดงเลยครับ ขยับขยับเข้ามาบุญหลงวางซ้ายไปครับติดบ้างโดนบ้างครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ RWS นี่ต่อยทั้งหมด3ยกครับถ้าไม่ได้ชิงแชมป์ครับยกละ3นาทีพัก2นาทีครับ ประกาศคะแนนทุกยกครับแฟนๆครับ นี่ฮะช่วงท้ายๆปลายยกครับบุญหลงก็ออกมาผ่อนเกมตั้งรับครับ คอยบวกคอยสวนจังหวะ2ครับ อาจจะห่างหายไปนานครับร่างกายอาจจะยังไม่เข้าร่องเข้ารอยสักเท่าไหร่ครับ ถือว่าโดยรวมในแข้งซ้ายก็ทำงานได้ดีครับ คะแนนนี้เอกฉันท์เลยครับเป็นบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทครับกลับมาเคาะสนิมเก็บชัยไปครับในศึก RWS เสาร์ที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับลุยกันต่อคู่ที่ 2 ของรายการครับ พลกิจลูกสวนออโต้อาวันครับ นักชกจากฉะเชิงเทราครับ เจอกับเพมานโซฟาการีครับนักชกจากอิหร่านครับ กติกามวยไทยครับพิกัดรุ่น 125 ปอนด์ครับ โดนหักพวงมาลัยหัวสักลงไปแล้วครับทางด้านพลกฤษครับวางแข้งขวาโดนอีกแล้วครับ วันนี้นี่เจอนักชก รุ่นน้องครับที่ เรี่ยวแรงร่างกายดีนี่ก็ วันนี้ได้โอกาสมาโชว์ที่ RWS ครับ ปกติจะต่อยในศึกวันลุมพินีครับทางด้านของเพลมานครับ วันนี้เนี่ยมาเจอกับรุ่นพี่ครับ พลกิจก็พยายามครับที่จะ อาศัยครับความเก่าเข้าช่วยแต่วันนี้รู้สึกว่าความเก่าจะช่วยไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับ โดนนักชกรุ่นน้องนี่กระซวกไปแต่ทีมีศอกด้วยจังหวะนี้หักพลวงมาเลยมาโอ้โห เกือบหมดสภาพไปเหมือนกันครับจังหวะนี้เพลมานครับ มึงตาแม่นๆมึงพี่เลี้ยงครับแต่แกยังถือว่าโดยรวมนี่สะสมคะแนนไว้เยอะครับ พลกฤษกับร่างกายวันนี้ต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้จริงๆครับ พยายามเต็มที่ครับ หัวใจนี่เกินร้อยครับแต่สังขารมันไม่ไปตามหัวใจครับนี่ฮะตาปูดด้วยครับตาขวาฮะรู้สึกจะมีแผลแตกครับทางด้านของพลกฤษครับวางแข้งขวาพอได้ครับ ถือว่า วันนี้นี่ต้องยอมรับจริงๆครับ แพ้ความสดความยาวครับครบยกไปแล้วดูรุ่นน้องครับเป็นภาพที่ สวยงามครับ เป็นทางด้านเพมานซูฟาการีครับจากอิหร่านครับ ชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงเลยครับไปลุยกันที่รองคู่เอครับ อาซาฮิเอวะสปอร์ตยิมครับนักชกจากเจแปนญี่ปุ่นครับ เจอกับเนอร์โมฮัมเหม็ดครับ นักชกจากอุซเบกิสถานครับ พิกัดรุ่นน้ำหนัก126 ปอนด์ครับ เรียกว่า อาซาฮินี่แกโชว์ม้วนเดียวจบเลยครับ วันนี้นี่เนอพยายามที่จะต้านเพื่อไม่ให้เกมมันขาดจนเกินไปครับแต่สุดท้ายแล้วตัวรวมก็ถือว่า แพ้ทุกยกครับ ทางด้านของเนอโมฮัมเหม็ดครับ วางหมัดก็ไม่โดนดีครับแปลกหมัดกันแล้วจังหวะนี้ไม่เรียกมีเสียไปเหมือนกันครับนี่ครับแหม หัวสักหัวควมไปครับ นี่ฮะเนอแกต่อยยังไม่แม่นพอเตะก็ยังไม่ถึงครับ ดูว่าจังหวะนี้ยังขาดขาดเกินเกินครับสำหรับเจ้าเนอโมฮัมเหม็ดครับ ขณะที่อาฮาชินี่วันนี้โชว์ของเลยครับ มีศอกมีหมัดครับ จังหวะฝีมือโชว์สายตาครับ ก็เดี๋ยวรวมแล้วนี่ถือว่ารูปเกมนี่ขาดลอยครับ ทางด้านของนักชกจาก ญี่ปุ่นครับ ดูฮะก็ แหมพยายามเต็มที่เลยครับแต่มันสู้ไม่ได้จริงๆครับ คะแนนก็เอกฉันท์3เสียงครับ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วฮะแล้วก็ ชูมือไปที่ อาฮาชิ เอวะสปอร์ตยิมจากญี่ปุ่นครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงนะครับแฟนๆครับไปครับลุยกันต่อที่คู่สุดท้ายของรายการครับคู่เอกครับเป็นการป้องกันแชมป์ของเวทีราชดำเนินครับรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับ122 ปอนด์ครับ เป็นคิวป้องกันแชมป์ของเพชรสมานส.สมานการเม้นกางเกงสีดำครับ นักชกจากเมืองช้างสุรินทร์นี่เจอนักชกจากเมืองดอกกระเกียวงามครับผมเพชรไพลินสจ.โต้งปราจีนครับจากชัยภูมิครับ พิกัด122 ปอนด์นี้ยกแรกดูว่ามาดีเลยครับทั้งของเพชรไพลินครับเรี่ยวแรงร่างกายนี่ดีครับเล่นเอาเพชรสมานนี่ก็จับทางกันไม่ได้ครับพอขึ้นยก2ยก3ไปแล้วเนี่ยกลายเป็นเพชรไพลินนี่เริ่มที่จะเรี่ยวแรงลดน้อยถอยลงครับสภาพร่างกายดูเป็นรองครับแล้วก็จังหวะฝีมือนี่โอ้โหวันนี้โชว์พลิ้วเหลือเกินครับเพชรสมานครับ ดูครับแกเลือกออกได้ทุก อาวุธเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกครับวงในก็กินครับดูครับ ร่างกายเป็นรองครับเพชรแต่ทางด้านของเพชรไพลินครับ จังหวะก็พอต่อยไปก็ยิ่งช้ากว่าเดิมเห็นชัดครับวางแข้งซ้ายเต็มๆครับจับหัดวงในยัดเข่าขวาไปครับ เบียดแตงเข่าซ้ายโอ้โห แม่เหลี่ยมนี้มันต่อหน้าต่อตาครับแต่กรรมการไปเตือนครับว่าอาจจะมีจังหวะซ้ำแต่เจ้าตัวมองว่าไม่ได้ซ้ำครับ โอนทีบทำลายจังหวะไปครับวางแข้งซ้ายครับโอ้โห ก็ความตั้งใจเต็มที่เลยครับทางด้านของเพชรไพลินครับ เรียกว่าเป็นศึกเพชรตัดเพชรที่อาจจะไม่เดือดสักเท่าไหร่ครับ พยายามจะเดินเข้ามาแต่ว่าเดินมาแล้วมันหวังผลกับอาวุธไม่ได้ครับ ว่าดูเรี่ยวแรงน้อยแล้วก็อาวุธของการออกของแต่ละ ครั้งเนี่ยของเจ้าเพชรไพลินนี่มันเบาครับแล้วก็ขาดความแม่นยำครับ ขณะที่เพชรสมานนี่ก็ค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มค่อยๆกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยๆครับ ก็ยกแรกนี่แพ้คะแนนของเจ้าเพชรไพลินครับแต่พอ2 3 4 5นี่ เพชรสมานฟาดเรียบทุกยกเลยครับเรียกว่าขาดลอยฮะ แม่ พยายามเต็มที่ครับต่อยไปต่อยมาก็แขนตกเตะเสะครับทางด้านเพชรไพลินครับแห้งก็เริ่มหมดครับแต่ใจมันไปอยู่แล้วพี่น้อง แต่แห้งแต่แขนแต่ขาเนี่ยมันบ่ไปน้ำครับนี่ครับ อาจจะไปโลดแล่นอยู่ที่ภูเก็ตไม่ค่อยได้เข้าเมืองกรุงครับเรี่ยวแรงก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยจะเต็มถังเต็มที่สักเท่าไหร่ครับดูครับ ขณะที่เพชรสมานนี่ไฟล่าสุดก็โชว์ไว้สวยครับ เอาชนะปานเทพมาครับในการชิงแชมป์ก็สุดท้ายครบยกแล้วครับ แน่นี่ก็ออกเอกฉันท์เลยครับ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับเป็นเพชรสมานส.สมานกาเมนครับนักชกจากสุรินทร์ครับป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ก็เป็นผลของศึก RWS ครับวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับฝากกดติดตามช่องดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตนะครับรายงานผลครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ